อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณ อ่าเหรียญสร้างบารมีอายุยืน คูณสุคโตนะครับ รุ่น คูณสุคโตของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ อ่านี่นะครับกล่องเดิมๆ สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อน ไปชมเหรียญเดี๋ยวขอเล่าประวัติการจัดสร้างนิดนึงนะครับ เนื่องในโอกาส ครบ เก้าสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ คณะกรรมการวัดบ้านไร่จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลเบญจพุทธคุณขึ้น อ่าเป็นเหรียญที่ระลึกงานบุญสุกโตนะครับ วัตถุประสงค์การจัดสร้างเพื่อหารายได้สมทบทุนเหรียญ เก้าสิบ ปีนะครับนำเงินถวายพระราชกุศลตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะครับ และเพื่อหารายได้ร่วมสร้างลานบุญสุกโตนะครับ ณ อุทยานธรรมวัดบ้านไร่ หรือวิหารกลางน้ำเทพวิทยาคมนะครับ พิธีพุทธาภิเษกวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เกจิดังกว่า ยี่สิบ รูปนะครับ ร่วมปลุกเสก เดี๋ยวมาชมเหรียญกันนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับ ด้านหน้า นี่นะครับ โอ้โห เหรียญสวยมากเลยนะครับ ตอกสองโค้ดนะครับ ตอกตรงนี้ จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ตอกสองโค้ดนะครับ มีอักขระตรงสังคตินะครับ อายุยืน อายุยืนนะครับ นะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันต์ดวงนะครับ ยันต์ดวง หมายถึงหนุนดวงค้ำดวงนะครับ นะครับ เหรียญสวยคมชัดนะครับ รันนัมเบอร์ สี่สามสองสาม นะครับ เหรียญนี้ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ดู นี่นะครับ เหรียญด้านหน้า ทองแดงรมดำนะครับ องค์นี้มีลุ้งขึ้นด้วยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมกันอีกรอบนะครับ อืม เหรียญสวยคมชัดนะครับ อ่า นะครับ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เกจิดังกว่า ยี่สิบ รูปนะครับ ร่วมปลุกเสก คำว่าเบญจพุทธคุณคืออะไรนะครับ เบญจพุทธคุณก็คือนี่นะครับ สร้างบารมีอายุยืนคูณสุคโตนะครับ ก็คือชื่อรุ่นสามรุ่นอยู่ในเหรียญเดียวนะครับ เบญจพุทธคุณนะครับ เหรียญนี้ นะครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า ด้านหลังยันต์ดวงนะครับ หนุนดวง เสริมดวง เสริมชะตานะครับ มีลุ้งขึ้นด้วยนะครับ เหรียญนี้ อ่า นะครับ ก็เอามาให้ชมกันคลิปสั้นๆนะครับ เผื่อใครกำลังศึกษาเหรียญหลวงพ่อคูณอยู่นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ